อุณหภูมิร่างกายเท่าไหร่ถึงเรียกว่ามีไข้นะครับผมข้อมูลทางการแพทย์ระบุว่าจริงๆแล้วอุณหภูมิร่างกายของคนเราปกติไม่ได้คงที่ตลอดเวลานะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในแต่ช่วงของวันนะครับและอาจขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างกันไปเช่นอายุพฤติกรรมหรือการกินในช่วงที่โควิดระบาดเช่นนี้ที่คุณสามารถประเมินการตัวเองเบื้องต้นว่าเสี่ยงหรือไม่นะฮะโดยการวัดไข้ตัวเองถูกต้องร่างกายปกติก็จะอุณหภูมิ 35.37 องศาเซลเซียสนะครับผมมีไข้ต่ำก็คือตั้งแต่ 37 นะฮะถึง 38 เลยนะครับผมส่วนไข้สูงก็จะมี 38 ถึง 39 นะฮะไข้สูงมากก็มากกว่า 40 องศาเซลเซียสนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตตัวเองหากมีการไข้สูงกว่า 37 องศาเซลเซียสมีการเจ็บคอไอจามน้ำมูกไหลนะฮะและหายใจเหนื่อยหอบด้วยควรรีบไปหาแพทย์หรือวินัยอย่างละเอียดทันทีนะครับโชคดีนะผมไม่ได้เป็นโควิดนะครับผมก็สบายใจไปนะครับผม เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ในการ BKMTH Channel นะครับคุณพบ game ชื่อว่า Roblox ในโหมด Car Ride Nothing นะครับผมใช่ปะ น่าใช่แหละนะ <laughs> เป็นกำลัง map ที่ค่อนข้างจะโด่งดังนะครับช่วงนี้ก็เลยอยากมาลองเล่นดูนะครับตั้งแต่ที่ผมหายไปก็ผมก็ <laughs> ตามต้นคลิปเลยนะที่ผมบอกไปนะครับผมก็วันนี้จะมาลองเล่นกันดูดีครับว่า game มันจะเป็นยังไงนะครับผม map นี้นั่นเองมันต้องอ๋อ กด E วางระเบิดไม่ต้องใช้คำว่าวางระเบิด ยังไงต่อครับแล้วเล่นได้เลยเหรอ เล่นได้เลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาไม่เห็นไปเลยอะ เอามันไม่เห็นไปให้ผมเลยวะไปกับเขาได้ไหมเนี่ยเอ้ยไปได้ด้วยวะ จะ what the fuck เดี๋ยวนะ โดนบุดอ้าวตายเอาตาย ตายเลย โดนระเบิดคือ game มันบอกว่าต้อง วางระเบิดเหรอ วางระเบิดใส่รถไอเนี่ยรถไฟเหาะใช่ไหม เออ เอา
Nope.
แล้วก็ ระเบิดแล้วตายฟรี ใครแต่งตัวนี่มันเอ้ยโมอาย what the fuck อันนี้เขาไม่ได้อันนี้เขา ไม่ได้ระเบิดนะอันนี้ล่วงจากลานนะตามคนนี้ไปหน่อย ไปด้วยครับพี่ <laughs> ไปด้วยครับพี่ เอาติด ให้โมอายพาไป <laughs> โอเค เราก็มาดูกันว่ามันจะระเบิดตอนไหนใช่ไหม หรือว่า game มันมีแค่นี้หรือเปล่าวะ ก็เพลงที่โด่งดังมากโปรดอย่ายิงฉันขอร้องคุณนี่สำคัญมาก อะไรวะ <laughs> คืออะไรวะ อันนี้เราเพื่อนเรา เดี๋ยว เอ้า แล้วมากูล่วงตายโมอายไปแล้วโมอาย ไปไหนแล้ววะอ๋อเดินตามโมอายดีกว่าครับเขาเหมือนเขาจะเล่นเป็นนะคนนี้ นะ ไปด้วย คุณไปด้วยดิ โอเคผมนั่งด้านหลังนะคุณก็ขี่ไปนะ โอเคไหม แต่แปลกนะ game มันออกแบบไว้พระจันทร์อยู่ด้านล่างพระอาทิตย์อยู่ด้านบนอะไรครับเนี่ยเอ้ยแต่มันก็ถูกแล้วพระอาทิตย์ด้าน โดนระเบิด <laughs> โดนระเบิดตายโอ้ชิต โอเคเราจะไปอีกครั้งนะคุณ ไปด้วยครับ แล้วเขาไอ <laughs> แล้วมือเป็นไรเนี่ยเอ้ย มือไม่ควบคุมเหรอ แล้วมึงทำกูร่วงอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ ปวดหัวไปเองก็ได้ไว้ใช่ไหม มึงให้โอกาสคุณอีกรอบนะ ถ้าร่วงอีกทีไปคนเดียวแล้วเนี่ย let's go ไปไม่ถึงครึ่งทางระเบิดกันเลย <laughs> ไม่ล่วงรางตายก็โดนระเบิดเหลือจะเชื่อจริงๆนะ โอเคไงต่อเนี่ย เฮ้ยมัน อันนี้มันมีเป็นอุโมงค์นี่ว่ะ พากูร่วงอีกแล้ววะเนี่ย โอ้เยี่ยมจริงเลยพา ขับยังไงวะ game เนี่ย แล้วมันไปกันหมดแล้วเนี่ยไม่รอกันเลย ฮัลโหล <laughs> มันขับยังไงวะเมื่อกี้ผมลองขับไม่ขับไม่ได้เว้ย คือมันต้องกดอะไรอะ <laughs> game ไม่เคยเล่นนะแล้ว อ้าว ไอเชี่ยนี่ แล้วมันผ่ากูลองแล้วมันก็หยิบใหม่ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้ <laughs> อ่ะแล้วมันก็ติดนะเว้ยอันนั้นแหละคันนั้นอะ ไหนซิอาร์มจะไปยังไงเนี่ยอาร์มจะไปอ๋อมันยิงได้มันยิงได้โอเค นะ ไปเลยโมไอ ตรงนู้นเขาติดกันเห็นไหมเราต้องขึ้นไปด้านบนนะไม่เอายังไม่ถึงครึ่งทางร่วงไม่เอาแล้วอยากขึ้นไปด้านบนนะเพื่อน เยี่ยมเลยเออต้องงี้ดิวะครึ่งทางแล้วเนี่ย เอาล่วงเอาล่วง ล่วงกันหมดเลย ให้โมไอกูก็ล่วง ว้า แล้วตัวกูค้าง <laughs> ตัวกูค้าง อ๋อ รถเอียงรถเอียง แล้วมันเอียงเนี่ย ฮัลโหล what ทำไมมันเอียงวะ <laughs> เอาล่ะคราวนี้คุณต้องพาไปถึงครึ่งทางแล้วนะครับคุณผมให้คุณเป็นคนขี่เอ้ยขี่คนขับนะขับรถรางรถไฟ แบบ กูโดนระเบิดอะไรครับนี่ฮัลโหลแล้วโมอายกูไปไหนเนี่ย เอาโมอายกลับมาแล้ว <laughs> Oh no how to control how to control what this game หมายถึง game เนี่ย this car โอ้ why I can <laughs> I can มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> โอเค เดี๋ยว I try เนี่ย I will try นะ แล้วมึงพากูร่วงไงเนี่ย <laughs> ไหน ขอลองหน่อยสิ มันเป็นยังไง อ่ะ แล้ว ก็สลับเครื่องใช้ไฟฟ้า อ๋อ <laughs> แต่มันก็ไม่ติด What the อ๋อ เนี่ย แล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่ได้วะ <laughs> โอเค คราวนี้ผมขับเองแล้วนะฮะ แล้วโมอายเข้าไปหรือยัง ไปแล้วแหละ เอ้า ยังอยู่นี่หว่า โมอายเขายังอยู่ อ้าว คนนั้นก็เข้าอุโมงค์ไปแล้วเนี่ย เอ้ย หรือว่าอุโมงค์มันเข้าง่ายกว่าวะ เดี๋ยวผมขอลองแล้วกันนะฮะ พอขับเองทำไมมันไหลเลื่อนกว่าโมอายกว่าเนี่ย <laughs> หรือว่าคิดว่าเองวะ เอ้ย แต่เขายังอยู่ในรายชื่อเจ๊เนี่ย เฮ้ย ผมอาจจะมาไกลกว่าเขาแล้วนะ เป็นยังไงโมอาย โมอาย ไอซีกันแล้วกูล่วง <laughs> What the ล่วงเฉย สงสัยเราต้องไปแบบอันนี้เดี๋ยวรอโมอายมาอีกแล้วโมอายอยู่ด้านบน <laughs> อยู่ได้กระโดดไปมาอยู่นั่นนี่หว่านั่นไงเดี๋ยวก็ล่วงแล้วแหละ ล่วงหรือยัง เฮ้ย มันกระโดดเซียนยังวะ เฮ้ย โคตรเอาอ่ะ แล้วเขายังไม่ล่วงด้วยนะ คุณผู้ชม เขายังกระโดดไปมาน่ะคนนั้นอะ โมอายนะ อะไรวะเนี่ย What เฮ้ย อย่าบอกว่าตามคนนั้นอะถามจริง แล้วมึงล่วงนะมึงล่วงหมดแล้วนะ ดู แล้วโมอายไป โมอายล่วง
Took it to 10.